จับเพิ่มอีกหนึ่งแก๊งยาสตูลยิงตำรวจตระเวนชายแดนเจ็บสาหัส วันที่ 27 มกราคม 2566 ที่กองบังคับการปราบปรามพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามสั่งการพันตำรวจเอกพงษ์ปนชชูแก้วผู้กำกับการ6กองบังคับการปราบปรามนำกำลังเจ้าหน้าที่กองกำกับการ6กองบังคับการปราบปรามร่วมกับเจ้าหน้าที่ชปขกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่43จับกุมนายสุรพงษ์ฮะอุราหรือบีเดนอายุ 25 ปีตามหมายจับศาลจังหวัดสตูลข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภท1เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่พยายามฆ่าเจ้าพนักงานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนติดตัวไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรพร้อมของกลางอาวุธปืน1กระบอกรถจักรยานยนต์1คันและเสื้อผ้าที่สวมใส่ขณะก่อเหตุได้ที่บ้านพักในตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สืบเนื่องจากกลางดึกเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 436 วางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากนายสุรพงษ์ผู้ต้องหารายนี้และนายอามีนพนรายหรือมินอายุ 27 ปีพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสตูลผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเป็นเหตุให้10 ตำรวจตรีเจษฎาวิเส้งผู้บังคับหมู่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 436 ได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับกุมนายอามีนหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุได้ในพื้นที่จังหวัดสงขลาให้การซัดทอดว่านายสุรพงษ์ผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่กระทั่งจับกุมตัวได้พร้อมของกลางดังกล่าว สอบสวนนายสุรพงษ์ให้การรับสารภาพนอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติของนายสุรพงษ์พบเคยถูกจับดำเนินคดีร่วมกันชิงทรัพย์โดยมีอาวุธคดีพรบอาวุธปืนคดีร่วมกันปล้นทรัพย์คดีทำร้ายร่างกายก่อนจะพ้นโทษออกมาเมื่อไม่นานมานี้และปัจจุบันยังมีหมายจับในคดีลักษณะดังกล่าวท้องที่สตูลติดตัวอีกหนึ่งคดีอย่างไรก็ตามจึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลดำเนินคดีต่อไป